วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที พลเอกเฉลิมชัย สิทธิศาสตร์ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศ โครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สอง ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิต ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และวัดศรีโสดา จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมให้พระภิกษุและสามเณรได้เรียนรู้การเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎร รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง โดยมีภิกษุและสามเณรจากทั่วประเทศที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการจำนวน เจ็ดสิบ รูป มีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งคือ สอบไล่ได้นักธรรมชั้นโท มีพรรษาสามพรรษาหรือเปรียญธรรมสามประโยค มีความสนใจใฝ่รู้พระธรรมจาริกและศีราจารวัตรอันดีงาม โครงการพระธรรมจาริกเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นตามมติมหาเถรสมาคมปี สองพันห้าร้อยแปด ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในถิ่นทุรกันดาร ส่งเสริมความรักความสามัคคีระหว่างประชาชนพื้นที่ราบและบนพื้นที่สูงให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาผ่านโครงการต่างๆ สำหรับรุ่นที่สองนี้แบ่งการอบรมเป็นสองช่วงคือระหว่างวันที่ หกถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่ออบรมเสร็จสิ้นแล้วจะไปปฏิบัติงานในพื้นที่ธุรกันดารเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทั้งนี้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเล็งเห็นความสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนา เพื่อให้พระภิกษุและสามเณรที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างแตกฉาน และมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ถ่ายทอด เผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้อง เพื่อธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงเจริญสืบไป ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพุทธมามกะ และเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
บรมนาถบพิตรในทุกการทุนเล่าเรียน